สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้แอดมินก็มีโอกาสนะครับ มาเก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เดินทางจากตัวเมืองอุบลราชธานี ไปยังอำเภอม่วง 30 แล้วก็ Amphoe Phana ครับ มาเก็บบรรยากาศในท้องไร่ท้องนานะครับ มาดูว่าการทำนายากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมทั้งนาข้าวเขียวขจีความสวยงาม เราเลยเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ดูแล้วความเขียวขจีสวยงามจริงๆ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีเราสตาร์ทกันที่นะตัวเมืองอุบลราชธานีบริเวณสะพานแม่น้ำน้อยครับ ในถนนเลี่ยงเมือง 231 ตัวเมืองอุบลราชธานี เลยเก็บบรรยากาศในถนนนะครับบายพาสในตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับสำหรับบริเวณนี้ก็เป็นในช่วงที่ถนนเลี่ยงเมืองครับนะไปทางแมคโครหรือจะไปทางในส่วนของขนส่งนะครับขนส่งแห่งที่2ก็ถือว่าแถวนี้มีความเจริญนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีการสร้างอุโมงค์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวเราจะลองเก็บบรรยากาศในส่วนของอุโมงค์อู่ผึ้งนะแยกนี้เลี้ยวซ้ายก็จะไปยโสตรงไปก็อำนาจเจริญ แล้วก็อำเภอพิบูลมังสาหารนั่นเองครับนะถนนก็เป็นถนนลาดยางครับนะทั้งหมด 6 เลนครับไป 3 เลนกับ 3 เลนครับนะขนาดเมืองนะและยังมีเส้นคู่ขนานอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าในอุโมงค์ครับ อุบลก็มีอุโมงค์แล้วนะ <laughs> อุโมงค์อู่ผึ้งที่จะไปยโสธรครับนะตอนนี้ก็จะไปยโสธรร้อยเอ็ดแต่นี่เราจะมุดอุโมงค์ลงไปด้านล่าง โอ้ยอ่อนซอนหลายครับนะนี่นะครับนะขนาดข้างล่างอุโมงค์ก็เป็น 3 เลนนะครับ ไป 3 เลนกับ 3 เลนทั้งหมด 6 เลน อันนี้ตรงกลางครับบริเวณนี้จะเป็นลักษณะเป็นวงกลมเหมือนดอกบัวเมืองอุบลนั่นเองครับ <laughs> สวยงามดีทีเดียวนะครับ อุบลมีอุโมงค์แล้วนะจ๊ะ <laughs> สุดยอดครับนะสวยงาม แล้วก็น้ำไม่ท่วมนะครับแถวนี้น้ำไม่ท่วม รับประกันเพราะมีการระบายน้ำดีนั่นเองครับนะ นี่เราก็ขับ ถนนเลี่ยงเมืองมานะครับไม่เข้าตัวเมืองอุบลเพราะว่าตัวเมืองอุบลนั้นรถติด แถวถนนชยางกูลก็รถติดเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะไปทะลุถนนชยางกูลเช่นเดียวกันครับ นะอันนี้ก็จะมาถึงด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นขนส่งแมคโคร หรือจะเป็นขวามือก็ตะวันแดง <laughs> เพื่อนๆรับทราบไหมนะ มีโชว์รูมนี่ครับแมคโคร นะ ก็จะมีบิ๊กซีอยู่ขวามือครับ เดี๋ยวเรา ขับตรงไปแล้วก็เบี่ยงเข้าซ้ายครับเพื่อ จะไป ทะลุกับถนนชยางกูล212ครับนะ ถ้าตรงไปก็จะไป ถึงนู่นล่ะครับอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอตะการพืชผล รวมทั้งอำเภอตาลสุมนะสำหรับเส้นนี้ก็เป็นเส้นยุทธศาสตร์ครับนะที่จะสามารถทะลุไปถึง อะไรล่ะสะพานที่จะสร้างในอนาคตก็คือสะพานแห่งที่6นะ ที่จะไปสปป.ลาวครับ แต่วันนี้เราจะเบี่ยงซ้ายออกครับ เนี่ยข้างบนข้างหน้าเราขวามือนี่ก็จะเป็นวงกลมครับเป็นอุโมงค์อีกเช่นเดียวกันครับแต่เราไม่ขึ้นไปเราจะเบี่ยงซ้ายออกมานะครับ อันนี้เบี่ยงซ้ายออกมาคู่ขนานก็เป็น2เลนครับนะเป็นถนนปูนล้วนๆครับคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับนะ พอออกจากตรงนี้นิดหน่อยก็จะเป็นถนนชยางกูลครับนะ212นะสำหรับถนนชยางกูลก็ไปอำนาจเจริญไปมุกดาหารครับนะ ไปได้ครับแถวนี้จะมีโชว์รูมรถเยอะ เดี๋ยวเราก็จะตัดตอนไปเลยนะครับตัดเป็นบางช่วงเข้านา
อันนี้ก็จะเป็นถนนเข้าที่นาครับ นะครับถนนที่ ตัดผ่านนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เข้าที่ป่าที่ดงก็ยังมีถนนคอนกรีตนะครับเข้าที่นานะ เป็นถนนคอนกรีตล้วนๆครับนะ เนี่ยครับ เก็บบรรยากาศในที่นาให้เห็นกันเลยนะครับ นี่เป็นถนนทางเข้า ที่นานะครับ นะฮะ ที่นาที่ จังหวัดอำนาจเจริญครับ เนี่ยครับ ก็เริ่มมี ชุมชนเริ่มมีหมู่บ้านมาอยู่แล้วนะครับนะ ถือว่าแถวนี้ก็เริ่มมีความเจริญมากขึ้นครับ นี่จะเป็นเขตเทศบาลนะครับจะนี้เป็นถนนเข้าที่นา นี่เป็นบรรยากาศถนนเข้าที่นาอันนี้ก็จะเป็นสระ ขนาดใหญ่ครับนะ นี่เข้าที่นา ก็ไม่มีดินแดงแล้วครับในเมืองไทยเนี่ยหายากแล้วครับ เข้าที่นาก็เป็น ปูนเสริมเหล็กด้วยครับแข็งแรงครับนี่ใช้ได้เป็น หลายสิบปีครับนะ แถวนี้เขาเรียกว่าโคกกระต่ายครับนะ แถวโคกกระต่าย นะครับ นี่คือบรรยากาศนะท้องนาครับ ช่วงนี้ ข้าวกำลังเจริญเติบโตครับ นะบรรยากาศเขียวชอุ่มบนท้องนา แผ่นดินทองนะครับนะ แต่ช่วงนี้จะเป็นสีเขียวครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ใน ท้องไร่ท้องนานะครับ เลยเก็บบรรยากาศ นะ เนี่ยครับ ช่วงนี้หน้าฝน นะครับ น้ำก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ นี้ต้นมะม่วงก็ ออกใบครับนะ สร้างอาหารให้กับ ตัวเองครับนะ ต้นสักที่ปลูกไว้ครับ นี่คือท้องนายามหน้าฝนครับนะ ใบไม้นี้เขียวขจีโดยเฉพาะ ต้นข้าวนะครับ เขียวขจีทีเดียวครับนะรวมทั้งหญ้า ก็แซมกันทั้งหมดเลยครับ หญ้ากับข้าวนี้พอๆกันเลยครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็เจริญเติบโตได้ดีครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนครับ ฤดูฝนแล้ว ปลูกข้าว ทำไร่ทำนา นะครับ รวมทั้งต้นไม้ ต้นหมากรากไม้ก็กำลังสะสมอาหารก่อนที่จะถึงหน้าแล้งครับนะ นี่ต้นข้าวก็เขียวขจีทีเดียวครับ เราเสร็จสับภารกิจเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ออกเดินทางกลับครับนะ จาก ตัวที่นาแผ่นดินสีเขียวแห่งนี้ นะครับใน Amphoe Phana จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อเดินทางกลับตัวเมืองอุบลราชธานี คือ อำนาจเจริญ อำนาจกับพนาเนี่ยหรืออุบลกับพนาก็ประมาณ60กิโลครับ ระยะเวลาห่างกันก็ ขับรถนิดเดียวครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับเนี่ย แล้วก็แถวนี้ก็ห่างจากตัว โขงเจียมเขมราฐก็ประมาณ ไม่ถึง100 โลครับเนี่ย ห่างจากตัวตะการพืชผลก็ แค่เท่าไหร่อ่ะ30 กิโลนะเลยเก็บบรรยากาศถนนทางออก ให้กับเพื่อนๆได้รับชมเป็นถนนปูนคอนกรีตเสริมเหล็กครับสองขอบข้างก็เป็น ท้องนาล้วนๆครับนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเขียวขจีของบรรยากาศตามท้องทุ่งนานะครับสวยงามทีเดียวครับเจริญหูเจริญตาบ้านคนก็เยอะครับนะขยับขยายเพราะอยู่ในเขตเทศบาลครับนะ มีคนเข้ามาพักอาศัยทำเป็นบ้านช่องก็ เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ในตัว Amphoe Phana นะครับตรงนี้ครับนะ เนี่ย ซ้ายเราก็จะเห็นเห็นไหมครับ ท้องทุ่งนาต้นข้าวเขียวขจีสุดยอดมากเลยครับ เก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนา นะครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญครับตรงนี้ครับ นะถนนเข้านา ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเนี่ยครับก็จะไปตะการพืชผล ไปตัว Amphoe Phana นะครับ จากตัว Amphoe Phana 1 กิโลครับตรงนี้ ด้านขวาเราก็จะเป็นรีสอร์ทพนาการ์เด้นครับนี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทครับนะพนาการ์เด้นนะ อันนี้ห่างจาก ตัว โขงเจียมนะครับก็ประมาณ 80 โลได้ครับจาก โขงเจียมมาที่ Amphoe Phana เนี่ย คือต้องผ่านอำเภอตะการพืชผลก่อนครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถไป อำเภอลืออำนาจไป ชานุมานไปกุดข้าวปุ้นหรือจะไปจังหวัดอำนาจเจริญตัวจังหวัดก็ไปได้ครับ เป็นถนนลาดยางนี่แหละครับ2เลนครับ เป็นถนนชนบทในประเทศไทยครับนะ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองครับ สวยงามทีเดียวครับ เป็น บ้านก็จะเป็นโฮมสเตย์บ้างเป็น สวนนะเป็นสวน ร่มรื่นนะบรรยากาศดีทีเดียวครับมี ตรงนี้มีหมูกระทะเกาหลีด้วยครับเนี่ย ถ้าตรงไปก็จะเข้าตัว Amphoe Phana ครับเนี่ย ก็สามารถไปชนุมาน62กิโลปทุมราชวงศา29กิโลครับนะไปได้ครับ อันนี้ก็มาด้านหลังครับนะ ด้านหลังตัว Amphoe Phana ครับนะ ตรงนี้ก็เป็น ที่ว่าการครับด้านหลังนี่หรือจะเป็นสภ.Amphoe Phana ครับนะ จะไปอุบลก็ได้ไปม่วง30ไปโขงเจียม97กิโลครับเนี่ย นี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายเก็บบรรยากาศบริเวณ ด้านหน้า นะครับเขต เทศบาล Amphoe Phana นั่นเองครับ นี่คือตัว Amphoe Phana ครับนะ Amphoe Phana ก็เป็นอำเภอไม่ใหญ่ครับอำเภอเล็กๆครับนะ เนี่ยเป็นที่ว่าการ Amphoe Phana ครับนะ เลี้ยวขวาเนี่ยครับไปปทุมราชวงศาครับ เป็นอำเภอเล็กๆครับนะ เจริญก็ระดับหนึ่งไม่ถึงกับเยอะแยะขนาด ที่จะต้องเจริญมากอะไรเงี้ยครับ นี่คือตัว Amphoe Phana ครับนะ วันนี้ก็มีแข่งกีฬาด้วยนะเนี่ย นี่ครับมีแข่งกีฬาครับนะ โรงเรียนสามัคคีเนี่ยครับนะ นี่คือบรรยากาศครับนะ ชายทุ่ง Amphoe Phana นั่นเอง ครับ มีบรรยากาศชายทุ่งครับ <laughs> คือในตัว Amphoe Phana นะมีปั๊ม เซเว่นนะ พนาหมูสด มิตรแท้บ้านที่ดินจำนองเซเว่นบิ๊กซี ขาดโลตัสครับนะ เหลือโลตัสมา ลิสซิ่งไทยลิสซิ่งนะ มือถือแหม่มโมบาย อันนี้จะเป็นสถานีขนส่งครับ สถานีขนส่ง Amphoe Phana นะครับสถานีขนส่งครับ Amphoe Phana นี่ก็มีวนอุทยานดอนเจ้าปู่เด้อ
รวมทั้งพระเหลาเทพนิมิตครับนะ มีพระมหาเจดีย์ศรีอำนาจเจริญ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของ Amphoe Phana ครับ
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ